สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มเด้อค่ะ เบิ่งจุลีสิให้เบิ่งหยัง พุ่น สิเห็นบ่น้อบัดนี้ สิเป็นควันดำๆเด้อค่ะหม่องภูเขาพุ่นน่ะ เบิ่งดีๆ อาจสิเห็นอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ จุลีให้เบิ่งนี่บ่แม่นหยังดอก ทางพุ่นเพิ่นมีไฟป่าเด้อค่ะ ทางพุ่นน่ะ แต่ว่าทางนี้โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อน เหม็นกลิ่นควันก็เหม็นค่ะ <laughs> นั่นบ่แม่นมันครึ้มอากาศฝนสิตกเด้อค่ะพี่น้อง มันเป็นควันไฟเด้อค่ะ ดำๆน่ะ ควันไฟ นี่ถ่ายให้เบิ่งควันไฟค่ะดำๆหม่องภูเขาพู้นเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งไกลๆพู้นน่ะ มันสิแตกต่างเด้อท้องฟ้ากับควันน่ะพี่น้อง เห็นดำๆอยู่พู้นน่ะพู้นน่ะ ไฟป่าทางพู้นค่ะ แต่ว่าก็ไกลจากจุลีเติบอยู่ดอก แต่ควันมันแฮ่งพัดมาทางนี้ นี่จุลีเลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ อากาศแลงนี่เด้อค่ะ อากาศมื้อแลง ยามแลง2 ทุ่มฮ้อนคักขนาดมื้อนี้ลมก็บ่มีค่ะ มื้อวานนี้ยังพอมีลมแหน่จักหน่อยตอนแลง มื้อนี้ผัดบ่มีลมฮ้อนก็ฮ้อนพุ่น เห็นควันอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะจุลีบ่มีหยังดอกมื้อนี้ <laughs> มาถ่ายควันให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอก นี่ บรรยากาศยามแลงเนาะค่ะบ่แม่นแลงดอกล่ะยามกลางค่ำกลางคืนยามกลางค่ำกลางคืนถ่ายบรรยากาศยามกลางค่ำกลางคืนอยู่บ้านให้เบิ่งซื่อๆดอกเนาะพี่น้องพุ่นเด้อค่ะร้านขายบลูเบอร์รี่จูลี่พุ่นเด้อค่ะพี่น้องโอ๊ยๆๆเอาๆๆๆกล้องๆๆๆๆพุ่นเด้อค่ะ ที่จุลี่บอกจุลี่เบิ่งจากเทิงบ้านพุ่นเด้อร้านขายบลูเบอร์รี่จูลี่อะที่จุลี่ลงไปขายบลูเบอร์รี่อะพี่น้อง จุลี่บอกเบิ่งจากเทิงบ้านเบิ่งจากเทิงพี่ล่ะค่ะจุลี่เบิ่งลูกค้าแนมลูกค้าน่ะเนาะพี่น้องเนาะซั่นละเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ค่ะบ่มีหยังหลายดอกค่ะจุลี่มาทักมาทายมาส่งข่าวเรื่องไฟป่าซื่อๆดอก ส่วนคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ละค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก Subscribe เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย